สวัสดีค่ะทุกคนมาทำส้มตำกันค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นพริกกับกระเทียมค่ะ น้ำตาลปี๊บผงนัวค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ตำพอหยาบๆ บีบมะนาวลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปช้อนหนึ่งค่ะ ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่งค่ะ ใส่มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ ใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะ ตำให้เข้ากัน ชิมรสค่ะทุกคน ใส่ปลาร้าลงไปอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ส้มตำกินกับขนมจีนไข่เค็มแล้วก็ผักค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ